ขยายเวลาฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ใน สิบเอ็ด โรงพยาบาลสังกัดกรุงเทพมหานคร ถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ แพทย์หญิงวันทนีย์ วัฒนะ รองปลัดกรุงเทพมหานคร เปิดเผยว่า จากที่สำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร ได้ให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สำหรับประชาชนที่จองคิวผ่านแอปพลิเคชัน QueQ ควบคู่กับการเปิดช่องทาง Walk-in เร่งฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ชนิด AstraZeneca และ Pfizer เข็มที่ หนึ่ง เข็มที่ สอง เข็มที่ สาม และเข็มกระตุ้น สำหรับประชาชนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ชาวไทยและต่างชาติทุกสิทธิ์ ต่อเนื่องจากศูนย์ฉีดอื่น ๆ ณ จุดบริการฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลทั้ง สิบเอ็ด แห่ง ในเดือนเมษายนที่ผ่านมา เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนให้ได้รับวัคซีนโดยเร็วที่สุด ครอบคลุมทั่วทั้งพื้นที่กรุงเทพมหานคร จึงได้มีการขยายเวลาให้บริการดังกล่าวไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานคร ดังต่อไปนี้ หนึ่ง โรงพยาบาลกลาง สอง โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ สาม โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ สี่ โรงพยาบาลเวชการุณรัตน์ ห้า โรงพยาบาลลาดกระบังกรุงเทพมหานคร หก โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ เจ็ด โรงพยาบาลสิรินธร แปด โรงพยาบาลคลองสามวา เก้า โรงพยาบาลบางนากรุงเทพมหานคร สิบ โรงพยาบาลตากสิน ณ ห้างแพลตฟอร์มวงเวียนใหญ่ ให้บริการเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา และ สิบเอ็ด โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียน ให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ทั้งนี้ผู้ที่ประสงค์เข้ารับการฉีดวัคซีน ต้องเตรียมความพร้อม นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ งดการออกกำลังกายหนัก สวมเสื้อที่สะดวกในการฉีดวัคซีน เช่น เสื้อแขนสั้น หากมีข้อสงสัยเรื่องของการฉีดวัคซีน สามารถติดต่อสอบถามได้ที่โรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานครทั้ง สิบเอ็ด แห่ง ในวันและเวลาราชการ และสามารถติดตามข้อมูลการฉีดวัคซีนได้ที่เพจ Facebook สำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร